โอ้โห อย่างนั้นมันตลก
หลวงตาครับ ท่านยังไม่ได้เอ่ยปาก
ไหนว่าไงว่ามา
งดโทษให้ผม
เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่มาจากไหนยังไงกราบเรียนท่านชื่ออะไร
ผมมาจากกรุงเทพ
กรุงเทพครับ
เคยพูดจาสบประมาทท่านหลายครั้งหลายหน แล้วก็3 เดือนก่อนผมยังพูดจาชัดเจน เดี๋ยวนี้กลายเป็น พูดไม่ได้แล้ว ขอความกรุณาหลวงตา งดโทษให้ผมด้วยครับ
เรามีอะไรล่ะเราจะไม่รู้เรื่องรู้ราวได้ดีละ เรื่องอะไร
เขามาจากกรุงเทพ เขาเข้าใจว่า เขาเคยประมาทพลาดพลั้งหลวงตา
เขาเคยเข้าใจว่า
เขาเคย เข้าใจว่าเขาเคย พูดจาประมาทพลาดพลั้งหลวงตาตอนนี้ก็เลยมาขอขมา หลวงตาเพราะว่าเขาบอกสาเหตุนั้น
คำไหน เป็นคำประมาทไม่ประมาทเราว่ามาที่เป็นคำไหนประมาทหรือไม่ประมาท
อ้าวประมาทว่ายังไง
ผมว่า ทุกคนบอกว่าหลวงตาเสร็จกิจแล้วผมว่าไม่หรอก ผมผ่าน วัดหลวงตาหลายครั้งไม่เคยจะนึกเข้ามากับท่าน แม้แต่ เณร อายุ10 ขวบ ผมก็ยังกราบ แต่ไม่เคยศรัทธาหลวงตาเลย กล่าวเช่นนี้หลายครั้ง
เอาว่า เปล่า
เขาได้ยินข่าวมาว่าหลวงตาเนี่ย เป็นพระอรหันต์แล้วแต่เขาบอกเขาไม่เชื่อเพราะว่าหลวงตา
ปีก่อน
เมื่อ7 ปีก่อนนี้เขาผ่านมาที่วัดบ่อยๆนี่เขาก็ไม่เข้ามากราบเขาก็บอกว่า แม้แต่เณรเนี่ยเขาก็กราบแต่หลวงตาเขาไม่เข้ามากราบ แล้วก็ พูดไม่ชัดเลยครับ นี่เลยพูดไม่ชัดเขาเลยมา
ใครพูดไปซัก
นี่ฮะ เขาเลยมาขอขมาหลวงตา
เขาพูดไปซักเป็นยังไงจึงต้องมาขอมา
พิจารณาแล้วเห็นว่า
ก็เขาดีๆอยู่ไม่เป็นอะไรเขาไปคิดอย่างนี้ ก็เลยทำให้ พูดจาอย่างนี้แหละครับไม่ชัด
พูดก็ไม่ชัด
นี่นะฮะพูดอย่างนี้ครับเขาก็เลยคิดว่าเป็นเพราะเขาประมาทพลาดพลั้งหลวงตาจึงมาขอขมาครับ
อ๋อ
ในชีวิตผมก็ทำบุญมาเยอะ ผมสร้างพระไตรปิฎกมา20 กว่าล้านบาท ผม
บุญยังช่วย
ทำบุญในพระพุทธศาสนามามากกว่า40 ล้านบาท สร้างโรงพยาบาลต่างๆพิจารณาเห็นว่ามีแต่เรื่องนี้ ที่ผมทำบาป
ว่าไง
เลย
เขาบอกเขาทำบุญมามาก สร้างพระไตรปิฎกก็มาก20 ล้าน
อะไร
ทำบุญเขาทำบุญมาตลอดแล้วก็สร้างพระไตรปิฎกเขาว่าคิดแล้วเป็นเงิน20 ล้านบาทได้เขาคิดดูแล้วไม่มีเรื่องอื่นที่ทำให้เขาพูดจาไม่ชัดไม่ดีแบบนี้ก็มีเรื่องเดียวถึงมาขอขมาครับ
มาขอขมากับเราว่าอะไร
ครับครับ
เพราะอะไรกับเราถึงขอขมา
ก็เมื่อกี้นี่ฮะที่บอกเขาประมาทพลาดพลั้งเขาบอกหลวงตาไม่เมตตาคนให้เสมอกัน หลวงตาให้อภัยเขาไหมครับเขาจะได้
เหรอเหรอ
เขายังติดใจหลวงตาให้อภัยไหมให้ไหมเขาไหมครับ
ให้
ก็เขาคิดว่าเขา ประมาทพลาดพลั้งหลวงตาอยู่
คิด ผิดมาบ้างก็คิดใหม่สิเท่านั้นเอง
เขาบอก ท่านบอกให้คิดใหม่ได้
อยาก
คิดใหม่
เมื่อ2 วันก่อนผม
ฮะ
ไปกับ
หมายว่าไง
พระอาจารย์ คุยที่วัดดันวิเวก
ไปกราบอาจารย์ทุยครับ
ท่านก็
ฮะ
ไปกราบท่านอาจารย์ทุย ที่วัดดงศรีชมพูครับ
ครับ ท่านก็ เรียกว่า ผมต้องมาวัดป่าบ้านตา มากราบหลวงตา แล้วก็ ทุกอย่างจะดีเอง
มาแล้วใช้ได้แล้ว
พอ
อาจารย์เผย มีหนังสือถวายสถานีวิทยุครับ
ฮะ
อาจารย์เผยครับ
ใคร
ทำผาปูอาจารย์เผย
สวายอะไร
ถวายสถานีวิทยุครับ นี่บอกวัดถ้ำผาปูอำเภอเมืองจังหวัดเลย วันที่ 23 มกราคม 2550 เรื่อง ขอถวายสถานีวิทยุ เสียงธรรมเพื่อประชาชน กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เนื่องด้วย พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดเลย ไม่สามารถรับฟังการส่งกระจายเสียงของสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน จากวัดป่าบ้านตาดได้ ดังนั้น จึงได้ร่วมกันจัดสร้างสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชนขึ้น ที่จังหวัดเลยประกอบด้วยเสาสูง 1 เมตรเอาเนี่ย130แล้ว1 เมตรเนี่ย
ฮะ
1.30 ใช่ไหม
เขาสูงไป
1 เมตร 30 เซน เสาสูงแสดงว่าอยู่บนภูเขา
เท่าไหร่เนี่ย
1.30 เมตร กำลังส่ง1,000 วัตต์ ความถี่ FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ รับสัญญาณการออกอากาศผ่านทางดาวเทียมจากสถานีแม่ข่ายวัดป่าบ้านตาด 100% ได้เริ่มทำการออกอากาศมาแล้วตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม 2549 และออกอากาศตลอด 24 ชั่วโมง ทุกวัน พร้อมนี้เกล้ากับผม และศรัทธาประชาชนชาวจังหวัดเลยขอถวายสถานีวิทยุ เสียงธรรมเพื่อประชาชนดังกล่าวข้างต้น ให้เป็นสมบัติของสงฆ์ และ จะช่วยกันบำรุงรักษา ดูแลตลอดจนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของสถานีวิทยุดังกล่าว มิให้เป็นการรบกวนหลวงตาและวัดป่าบ้านตาดแต่ประการใดทั้งสิ้น จึงกราบนมัสการมาเพื่อโปรดทราบ ขอกราบนมัสการด้วยเสียงก้าว อานิสงส์ในครั้งนี้ให้หลวงตา มีธาตุขันธ์แข็งแรงเป็นร่มโพล่มไทรแก่ศรัทธาญาติโยม นานแสนนานครับ ลงชื่อพระอธิการเผยวิริโยเจ้าอาวาสวัดถ้ำผาปู่ครับ
เขาได้ไม่มีอะไร
ถวายทองคำ
ที่พูดจะมีข้อข้องใจตรงไหน
คนนี้นะครับ
จะพูดก็คือมีข้อข้องใจตรงไหนบ้าง
ที่ว่ามากราบขอขมาแหละครับ มากราบขอขมาหรือว่า คนนี้ใช่ไหมครับ คนที่พูดไม่ชัดนี่แหละ
ฮะ
คนนี้หรือเปล่าฮะที่ว่าที่หลวงตาบอกไป
บอกว่าไง
กันหมด
ก็เลิกตามไปแล้ว
แล้วก็หลวงตาบอกเขาคิดอย่างนั้น ไม่ดีตอนนี้กลับไปคิดใหม่ในทางที่ดี
แล้วปากเป็นอะไรคือว่าพูดภาษาเป็นอะไร
นี่แหละครับปากไม่ค่อยจะ
พูดไม่ดีก็ไม่
สมพงษ์
ฮะ
ปากเสีย
ไหนว่าไง ไหนว่าไง
ปากไม่ค่อยมีราศีเลยเบี้ยวหน่อยพูดไม่ชัด
ฮะ ปากไป
ปากเบี้ยวเบี้ยวแล้วพูดไม่ค่อยชัดเจน
ก็
3 เดือนก่อนยังหล่ออยู่เลย
พลิก ฟัง
เขาบอกเมื่อ3 เดือนเขายังหล่ออยู่ตอนนี้ไม่หล่อแล้ว
ฮะ
เบี้ยวไปแล้วปากเบี้ยวเลยไม่ค่อยหล่อเขาบอก
มันเบี้ยวเลยคือเบี้ยวไปนะเบี้ยว เข้าใจไหมมันเบี้ยวตอนหนึ่งมันผิดไปเบี้ยวใหม่เสียก่อนเพราะนั่นแหละเข้าใจไหมเบี้ยวให้ถูกเสีย
หลวงตาจับให้ตรงหน่อย
เดี๋ยวจับย้ายท่านจับเลยมันเดี๋ยวเบี้ยวไปใหญ่
อ๋อ
ทำเนี่ยแหละทำบุญทำกุศลไปเรื่อยๆเนี่ยถามก็ที่ตัวอย่าง
ไม่ว่าใจใครแล้วมันคึกกระรองเหมือนกันหมดแหละ
เมื่อก่อนก็เบี้ยวนี่
เป็นแต่เพียงไม่พูดออกมาเฉยแล้วมันคึกกระรองอยู่ในใจแล้วมันคิดซอกแซกซิกแซกบ้านั้นบ้านี่เป็นบ้าไง ใจคนเป็นอย่างนั้นแล้ว เราก็ไม่มีอะไร จะให้อภัยอะไรอีก
ครับก็ ตารับขมาเขาก็คงจะสุขภาพสมบูรณ์ดีแล้วครับหายเบี้ยวครับ หลวงตาร้องเออแล้ว ถ้ารายละเอียดถามคนนี้
ก็มีอะไร อย่าให้พอทุกเวลา
พ่อคะ
นักละ
คุณสุดสาครบุญลินค่ะ ฝากถวายอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์นะคะ 5,000 ค่ะ
ฮะ
นั่นแหละ
แล้วก็พระณรงค์อาจารโลนะคะ
ขอรายละเอียดเขาผ่านมาแล้ว
ก็ถวายเครื่องมือแพทย์ 5,000 เหมือนกันเจ้าค่ะ
ก่อนเขาเบี้ยวเยอะ
หนูขออนุญาต
สองข้างเลย
พูดกับคนนั้นหน่อยได้ไหมคะ
พูดไปพูดผ่านไปข้างหลังเลยไป
ค่ะผ่านข้างหลังค่ะ
ผ่านไปข้างหลังไปเลย
ฟังดิฉันนะคะ เพื่อให้สุขภาพคุณดีเร็วๆนะคะ คุณทำบุญถวายหลวงพ่อสัก1 ล้านเรื่องเครื่องมือแพทย์จะหายวันหายคืนเลยค่ะ
ใจชอบใจ
เท่านั้นแหละ ไปละหายแล้วไม่ต้องถวายก็ได้หายแล้ว
ผม
พอหายแล้วไม่ต้องถวายก็ได้หายแล้ว
เมื่อ
เอาละ
หลวงตาครับ เมื่อ3 เดือนก่อน ผมเข้าไปรักษา ที่โรงพยาบาลศิริราช ผมถวาย1 ล้านบาท ให้ทันที แล้วก็บอกอีก8 ล้านบาท จะถวาย ภายใน 2-3 อาทิตย์นี้ เกี่ยวกับโรคหัวใจ ผมป่วยครั้งนี้ ก็เลย ให้โรงพยาบาลศิริราช บริจาค9 ล้านบาท แล้วก็ ถ้ามีโอกาสผมจะมาถวายให้ท่านอีก1 ล้านเพื่อที่
แต่ตามที่เขาพูดนะ
เราจะ
เขาว่าไง
สาธุ
แล้วเขาว่าไง
เขาไม่สบายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราช เขาบริจาคไป1 ล้านบาทให้ศิริราชแล้วก็ ให้คำสัญญาว่าจะ ให้อีก8 ล้านบาท ที่ศิริราชนะครับแล้วเมื่อกี้อาจารย์นิดแนะนำในทางที่ดีที่ถูกก็เลยเขาบอกเขาก็เลยตั้งใจจะมาทำบุญกับหลวงตา1 ล้านบาทในโอกาสต่อไปครับ
โอกาสต่อไป
ครับ
เราจะเตรียมรอโอกาสนะต่อไปนี้
รออยู่
ครับ เป็นวันที่ สองเป็นวันที่2เดือนหน้าครับ
วันไหนก็ได้ดีทั้งนั้น เขาบอกเขาตั้งใจว่าวันที่2 กุมภาพันธ์จะนำมาถวายครับ
จากนี้ไปถึงวันกุมภาพันธ์คิดดอกจะประมาณเท่าไหร่
เอาดอก เรา
อ้าว
ตั้งน้อยบอกดอกเท่าไหร่ก็ให้เท่านั้น
มันมีดอกนี่ทุกอย่างมีดอกมีผลเราต้องคิดสิ จากนี้ไปถึงวันกุมภาพันธ์มัน
1,100,000
คิดดอกวันละเท่าไหร่
แล้วแต่เอาเลยเท่าไหร่ต้องไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว
ขอให้ดอกอีก100,000ค่ะ
ครับ
เหรอ
เป็น1,100,000ค่ะ
เอาละ บอกคืนไม่เอาก็คุยไป เอาละพอ สายแล้วเนี่ยสายแล้ว
ไม่เอาดอกเอาแต่ต้น
อิสระอะไรบ้าง
ครับ
เอาเท่านั้นแหละนะ ว่าจะไปไม่ได้ไปดูนาฬิกาด้วยพูดด้วยดูนาฬิกาด้วย เวลาของเราจำกัด ทำประโยชน์ให้โลกเราไม่ได้ทำให้เรานะทำให้โลกเท่านั้น
ตั้งใจ
ยุ่ง
ตั้งใจ
เอาเท่านั้นละ ให้พอจะย่อ
นักท่องเที่ยวสอง
ให้พรกระบาดเหล่านี้ไม่เหมือนแต่ก่อนให้พรกระบาด พูดเดี๋ยวออกนี่ออกนี่หมดมันไม่ได้ออกนี่นะ
ตอนไหนตอนใหญ่
อิทิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวสมิจโต สัพเพภูเรนโตสากปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสดิจัง พุทธาปจายโน รัตตาโรธรรมาวัฏานติ อายุโนสุขังภาลัง
สาธุ
เอาละ ที่เรามีอะไรกันตะกี้นี่
ครับ
เฮ้ย เรามีอะไรกันกับนี่ตะกี้นี่ว่าอะไร มีโทษมีกรรมอะไรต่อกัน
ก็เขา ของเดิมนะตามที่เขาเล่านะครับเขาก็ไปคิดเองนะครับ
เออ เออ
หลวงตาบ่อยๆเขาไม่เข้ามากราบ เขาก็ประมาทพลัดพลั้งว่าแม้แต่เณรเขาก็กราบแต่มาหลวงตานี่ เขาไม่เชื่อเขาไม่กราบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลวงตาบอกไม่เป็นไรโหติแล้ว
ไม่เป็นไร เอาละพอแล้วละ จะไปละ